One News ตรงไปตรงมา
เอาเร่เข้ามาค่ะเร่เข้ามา ผักสดผลไม้ปลอดสารพิษนับร้อยชนิด มีขายที่นี่เจ้า ตลาดทหารแห่งนี้ถือว่ามีให้เลือกซื้อมากกว่าตลาดสดหลายแห่งเลยทีเดียวค่ะ กับโครงการ 7 ค่าย 9 หน่วย ร่วมช่วยด้วยรัก ปลูกผักปลอดสารพิษเพื่อคุณภาพชีวิตของประชาชน กลุ่มแม่บ้านช่วยกันขายผักและผลไม้ปลอดสารพิษในราคาถูกให้กับกำลังพลในหน่วย และประชาชนทั่วไป ซึ่งตลาดขายผักปลอดสารพิษนี้จัดขึ้นที่ลานทุ่งยั้งทับ หน้าค่ายทหารเสือพระองค์ดำ กองพลทหารราบที่ 7 อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โครงการนี้เกิดขึ้นตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก ที่ให้ทุกหน่วยทหารใช้ที่ดินภายในหน่วยที่มีอยู่ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และส่งเสริมให้กำลังพลและครอบครัวในหน่วยทหาร ปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อบริโภคและจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไปในราคาถูก จากทหารมาดแมนก็เลยต้องพลิกบทบาทมาเป็นพ่อค้าเร่ขายผักแบบนี้ละค่ะ
เราปลูกเองนะครับ ผักสลัดปลอดสารพิษของกองพันพัฒนาที่3นะครับ เรามีภาพยืนยันนะครับ ปลูกที่สวนเกษตรของกองพันพัฒนาที่3นะครับ10 บาทเท่านั้นนะครับ โอกาสดีมีน้อยนะครับ ผักปลอดสารของเรานะครับ10 บาทครับ10 บาทช้าหมดอดนะครับ พี่น้อง
แต่ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะคะคุณพี่ และไม่เพียงแค่ขายผักผลไม้ แต่ที่ลานทุ่งยั้งทับซึ่งถูกใช้พื้นที่ให้เป็นสวัสดิการสร้างรายได้ ให้กับกำลังพลและครอบครัวค่ะ โดยมีทั้งร้านกาแฟร้านอาหาร ร้านจำหน่ายพันไม้ ร้านนวดไทยก็มี ไปจนถึงฟาร์มแกะขนาดย่อม ให้นักท่องเที่ยวแวะป้อนอาหารและถ่ายภาพได้ค่ะ ใครไปเที่ยวเชียงใหม่ก็แวะไปอุดหนุนได้นะคะอย่าตัวแสบรายงานค่ะ
One News ตรงไปตรงมา